สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มสามวันนี้จะมานำเสนอเรื่องตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าค่ะ
จากภาพก็จะเห็นได้ว่าตัวนำไฟฟ้าอย่างเหรียญนะคะ ก็จะก็เป็นสิ่งที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านทำให้วงจรมันเป็นวงจรปิดค่ะ ก็หลอดไฟสว่างค่ะ ส่วนยางลบก็จะเป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะ ก็เหมือนวงจรมันทำให้มันเปิดนะคะ มันก็เลยไม่สว่างค่ะ การทดลองเสมือนตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าค่ะ มีวัสดุที่ที่ต้องการทดสอบมีได้พบว่ามีวัสดุ หก ชนิดที่เป็นตัวนำไฟฟ้าค่ะ ได้แก่ ฟิวส์เส้นลวด คลิป เหรียญไส้ดินสอ ตัวต้านทาน แล้วก็มี สอง ชนิดที่เป็นฉนวนไฟฟ้าค่ะ คือธนบัตรและยางลบค่ะ
ตัวนำไฟฟ้าหมายถึงวัตถุที่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้ เช่น เหรียญทอง และลวดค่ะ
ฉนวนไฟฟ้าหมายถึงวัตถุที่ไม่ยอมให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้ เช่น ยางลบ จาน เซรามิก ธนบัตร และถุงมือยางค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ โบนัสเลขที่ยี่สิบแปดค่ะ
ดีเซลเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
อันดามันเลขที่สามค่ะ
ปูเป้เลขที่ ยี่สิบค่ะ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ